ซอยสั้นตัดสั้นลดการชี้ฟูค่ะสำหรับเคสนี้นะคะ มาด้วยเรื่องผมชี้ฟูไม่เข้าทรงนะคะ ผมยาวแล้วค่ะ ผมเส้นเล็กเบานะคะ พี่ศรีก็จะขึ้นทรงตัดในส่วนของด้านล่างค่ะกำหนดความยาวส่วนของด้านล่างสร้างความทุยนะคะ แบ่งผมเป็นสามเหลี่ยมค่ะ หลังจากกำหนดความยาวเสร็จเรียบร้อยนะคะ พี่ศรีก็จะตัดเชื่อมค่ะ เคสนี้เราจะให้มีปอยหวานเล็กน้อยนะคะ ลูกค้าบอกขอสั้นๆค่ะ แต่พี่ศรีบอกว่าเอาปอยหวาน <laughs> เอาปอยหวานนะคะ ไม่ต้องใช้แบตเตอรี่ซะทุกหัวหรอกนะคะทุกคน ผมคุณแม่หัวทุยมากค่ะ สวยนะคะ แต่ว่าผมอยากโศกนะคะ พอเริ่มยาวผมก็จะชี้ฟูนะคะ คุณแม่บอกเอาแบบไม่ฟูค่ะ ไม่อยากได้ฟูๆนะคะ เบื่อหลังจากขึ้นทรงเสร็จเรียบร้อยนะคะ พี่ศรีก็จะเก็บข้างค่ะ ทั้ง3ด้านนะคะ ผมที่รกๆก็จะได้ไม่มีนะคะ เก็บขอบทั้ง3ด้านค่ะ หลังจากพี่ศรีขึ้นทรงเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ได้ความทุยได้ความยาวในส่วนของด้านล่างค่ะ พี่ศรีก็จะเพิ่มความหนาให้กับความทุยค่ะ ใช้วิธีเหลานะคะสำหรับชั้นด้านบนนะคะถ้าช่างใหม่ๆเนาะตอนพี่ศรีตัดผมใหม่ๆค่ะ ก็จะมีปัญหานะไม่รู้จะตัดเชื่อมยังไงนะคะทุกคนก็จะใช้วิธีเหลาเอาก็ได้นะคะทุกคน หรือจะยกตัดแบบนี้ก็ได้ค่ะ หรือจะกำหนดความยาวเสร็จแล้วแล้วก็ยกขนานไปกับศีรษะแล้วก็ตัดก็ได้ค่ะ แต่เราต้องรู้นะว่าเราจะเอาออกสั้นยาวแค่ไหนค่ะ พี่ศรีจะใช้ฐานข้างบนนะคะ เป็นเกณฑ์ค่ะ ยกตัดแบบนี้ก็ได้นะคะ ทุกคนเนี่ยถ้าไม่รู้ว่าจะตัดยังไง แต่ต้องวัดก่อนค่ะว่าเราจะเอาออกสักกี่นิ้วนะคะ พอเราเอาลงปุ๊บก็จะกลายเป็นสไลด์ค่ะ แต่ความยาวตามที่เรากำหนดนะ ส่วนของด้านบนค่ะ ใช้วิธีเหลาแบบนี้ก็ได้นะ บางคนตัดเชื่อมยังไม่เก่งเนาะ ก็จะมีปัญหาค่ะ อย่างเคสนี้ก็ผมไม่ได้ยาวมากเนาะ พี่ซีก็จะใช้วิธีเหลาเอาแบบนี้นะคะ เพื่อกำหนดความยาวส่วนของด้านบนนะคะ เราจะตัดใช้ฐานความทุยเป็นเกณฑ์ค่ะ ตัดให้เท่ากับฐานความทุยนะ หลังจากได้ความยาวเสร็จเรียบร้อยค่ะ เราก็จะมาเก็บงานอีกรอบนึงนะคะ แบ่งผมเป็นกลีบส้มค่ะ หาฐานบนฐานล่างนะคะ แล้วก็ตัดตรงกลางออกค่ะ แล้วก็จะได้ทรงผมตามที่เราต้องการนะคะ ในส่วนของความทุยในส่วนของด้านหลังค่ะผมส่วนของด้านหน้านะคะ พี่ศรีก็จะหวีมาด้านหลังทั้งหมดนะคะ แล้วก็มาตัดเชื่อมกันค่ะ เราก็จะได้ส่วนของด้านหน้ายาวนะคะ หลังจากตัดเชื่อมส่วนของด้านหลังเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะได้ทรงผมซอยสั้นนะคะ ด้านหลังทุยแบบนี้ค่ะ คลิปนี้จะเป็นการตัดเชื่อมในส่วนของด้านหลังสร้างความทุยนะคะ คลิปต่อไปจะเป็นการตัดในส่วนของด้านหน้าค่ะ คลิปยาวๆตั้งแต่ต้นจนจบดูได้ที่ช่องแดง จอมศรีซาลอนพระปิ่น 5 นะคะ ซอยสั้นตัดเสร็จแล้วก็จะได้ทรงประมาณนี้นะคะ หลังจากพี่สีขึ้นทรงส่วนของด้านล่างสร้างความทุยกำหนดความยาวส่วนของด้านล่างเสร็จเรียบร้อยนะคะ ชั้นด้านบนพี่สีก็จะตัดเชื่อมค่ะ เพื่อให้เกิดความทุยที่ชัดเจนขึ้นนะคะ โดยการแบ่งผมเป็นกลีบส้มค่ะ เคสนี้พี่สีจะยกผมขนานไปกับศีรษะนะคะ แล้วก็ใช้ฐานความยาวส่วนของด้านล่าง layer ขึ้นไปหาข้างบนค่ะ สำหรับเคสนี้นะคะ ลูกค้าซอยผมนะคะ ไม่สระไม่ไดนะคะ ต้องการจะมาตัดลดการชี้ฟูค่ะ ผมส่วนของด้านหน้านะคะ พี่สีก็จะหวีผมมาด้านหลังแล้วก็ตัดเชื่อมเหมือนเดิมค่ะ หลังจากตัดเชื่อมเสร็จทั้งศีรษะแล้วนะคะ พี่สีก็จะเก็บขอบด้านล่างข้างใบหูนะคะ ลูกค้าบอกขอสั้นๆนะคะ ไม่อยากให้ผมฟูค่ะ ไม่ชอบผมฟูนะคะ พอผมเริ่มยาวแล้วค่ะ ผมก็จะชี้ฟูนะคะ หลังก็จะไม่ทุยค่ะ ลูกค้าขอข้างหลังสั้นๆนะคะ หลังทุย แล้วก็ไม่เอาจอนยาวนะคะ พี่สีก็ จะขึ้นทรงในส่วนของด้านหลังสร้างความทุยก่อนค่ะ ทั้งสองข้างทำเหมือนกันนะคะ ตัดเชื่อมเพิ่มความหนาให้กับความทุยนะคะ ตัดสั้นลดการชี้ฟูค่ะ หลังจากตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนปลายผมค่ะ ก็จะมีความหนานะคะ เป็นก้อนนะคะ พี่สีก็จะใช้กรรไกรฟันค่ะ layer เฉพาะส่วนปลายนะคะ เราจะเอา ผมออกนิดนึงนะคะ พอให้เกิดช่องไฟค่ะ เวลาไปอยู่ที่บ้านจะได้ดูแลง่ายนะคะ ทำแบบนี้ทั้งศีรษะนะคะ ทำเสร็จแล้วเราก็จะได้ทรงผมนะคะ ส่วนของด้านหลังทุยค่ะ ซอยสั้นนะคะ ตัดสั้นลดการชี้ฟูค่ะ ตัดเชื่อมความทุยอีกรอบนึงค่ะ เพื่อให้เห็นความทุยที่ชัดเจนขึ้นนะคะ ซอยสั้นค่ะ เอาปิดหูหน่อยๆด้วยยังไง
เอาพัด
ไม่ปิดหู
เปิดเลย
สักนิดก็ไม่ปิด
<laughs> เอายังไงดีอะ
ที่ชอบที่ชอบ
เอาเปิดอะ ชอบพัดหูไง
ก็เลยตัดไปเลยไม่ต้องพัด
อ่า
แค่นี้ก็พอนะ
จ้ะ
ไปส่งข้าวเมียอยู่ ใต้คิ้ว
เหนือ เอาสั้นหน่อยนะเพราะว่า
บนคิ้ว
ใส่เบิก เคลมประกันนะ เอาสั้นหน่อย เอาสั้นกว่านี้นะไม่มาก